โด้ดวลเดือดอิบรา สวัสดีครับ กลับมาพบกับจตุพลชาแนลนะครับ กับการวิเคราะห์ฟุตบอลในค่ำคืนนี้นะครับ วันนี้เรามาวิเคราะห์ฟุตบอลกัลโช่เซเรียอานะครับ ที่เราได้แชมป์ไปอย่างเรียบร้อยแล้วก็คืออินเตอร์มิลานนะครับ ในการดวลเกมนี้นะครับ ระหว่างยูเวนตุสเปิดบ้านรับการมาเยือนของเอซีมิลาน เตะกันที่สนามอารีอันอารีนานะครับ ตีหนึ่งสี่ห้านะครับ เกมนี้นะครับมีการศึกชิงจากรองจ่าฝูงนะครับ เพราะว่าทั้งสองทีมก็ทำผลงานได้ไม่ค่อยดีนะครับ จากยูเวนตุสปีนี้ก็เสียแชมป์ให้กับอินเตอร์มิลานนะครับ ส่วนเอซีมิลานนั้นนะครับ ช่วงเปิดฤดูกาลมาเนี่ยโอ้โหฟอร์มดีมากนะครับ แต่ช่วงหลังๆมีปัญหาหลายอย่างนะครับทำให้ฟอร์ม drop ลงไปแล้วก็หมดลุ้นแชมป์โดยปริยาย ไปดูสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมนะครับยูเวนตุสนะครับก็เกมล่าสุดนะครับได้สองลูกท้ายจากการยิงของคริสเตียโนโรนัลโดนะครับแซงอูดินิเซ่นะครับชนะไปด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งนะครับสภาพทีมของอันเดเปโรนะครับเทรนเนอร์นะครับจะได้เมริเดมิเรลนะครับกองหลังฟิตกลับมาเป็นตัวสำรองนอกนั้นก็พร้อมสมบูรณ์พร้อมทุกตำแหน่งนะครับคาดว่านะครับเปโรนะครับจะจัดทัพมาในรูปแบบ สี่ สี่ สอง นะครับนำโดยมาสไตเดริกนะครับและจอร์โจคิเรเลนี่นะครับขนาบข้างด้วยดานิโลและก็อเล็กซ์ซานโดรนะครับฝั่งของทีมเยือนนะครับก็เอซีมิลานกลับมาคว้าสามแต้มในเกมล่าสุดโดยเปิดบ้านชนะเบเนเวนโตนะครับสองประตูต่อศูนย์ทำให้โอกาสจบรองแชมป์ก็มีโอกาสจบนะครับสภาพทีมของสเตฟานโน ปิโอลี่นะครับก็จะไม่มีดานิเอลมันดินีนะครับที่ยังบาดเจ็บอยู่นะครับมิลานก็น่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับก็แนวรับก็จะจะเป็นกองหลังตัวเก่งโรมันโยลี่นะครับจับคู่กับไซมอนเคลียร์นะครับความหวังของยูเอซีมิลานก็น่าจะฝากความหวังไว้ที่อันเดเรบิตและก็พระเจ้านะครับซลาตันอิบราฮิโมวิชส่วนยูเวนตุสนะครับก็น่าจะฝากความหวังไว้ที่คริสเตียโนโรนัลโดนะครับอ่าไปดูนะครับผลการแข่งขันล่าสุดของทั้งสองทีมนะครับ ฟอร์มล่าสุดของ ยูเวนตุสนะครับก็ บุกไปเยือนเฉือนชนะอูดินิเซ่สองประตูต่อหนึ่งนะครับแล้วก็ ไปเยือนเสมอฟิออเรนติน่าหนึ่งประตูต่อหนึ่งแล้วก็เปิดบ้านเชือดปาม่าไปสามประตูต่อหนึ่งนะครับไปฟัง สำหรับทีมเยือนนะครับเกมล่าสุดก็ เอซี มิลานนะครับก็ เปิดบ้านชนะเบเนเวนโตนะครับสองประตูต่อศูนย์บุกไปเยือนโดนลาซิโอเผาเครื่องสามประตูต่อศูนย์แล้วก็เปิดบ้านแพ้ให้กับซาซูโอโลนะครับ หนึ่งประตูต่อสองนะครับผลงานการเจอกันล่าสุดของทั้งสองทีมนะครับก็ นัดล่าสุดเลยย้อนไปกับวันที่เจ็ดมกราคมหกสี่นะครับก็เป็น ยูเวนตุสบุกมา บุกมาชนะได้ด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งนะครับ สำหรับการวิเคราะห์นะครับในคืนนี้นะครับก็ มองไปที่เจ้าบ้านนะครับยูเวนตุสนะครับ น่า จะ ได้เปรียบเกี่ยวกับ ถิ่นนะครับ ก็ แล้วก็มีเป้าหมายแต่โดยฟอร์มโดยรวมของ เอซี มิลานกับยูเวนตุสก็ผีเข้าผีออกนะครับน่าจะ น่าจะสู้กันสนุกนะครับน่าจะเป็นฝั่งเจ้าบ้านน่าจะได้เฮ สกอร์น่าจะเป็นหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ ก็ ก่อนจากกันไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องของผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ วันนี้สวัสดีครับ